สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนช่องน้ำตาลอินเตอร์ Channel นะคะ มองไม่ค่อยชัดมองไม่ค่อยเห็นนะ น้ำตาลก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเห็นภาพกันหรือเปล่า พอดีกับแสงมันจ้ามันย้อนแสง อยู่ที่โรงเรียนบ้านทับทัน วันนี้เข้ามานะคะ เป็นเรื่องปกติที่จะเข้ามา มาเล่นมาเยี่ยมชม เพื่อนที่ทำงานในนี้นะคะ แล้วก็ พอดีพอดีเลยกับคุณครูนะคะ จับกบพาน้องๆนักเรียนจับกบ แวะมาดูกัน โอ้ยเหนื่อยนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยเก็บมัน มันญี่ปุ่นเขาบอกว่าเป็นมันญี่ปุ่น ก็คุณครูกุ้งเอามาฝากแล้วก็ขึ้นเก็บบนรถ กระโดดลงจากรถแล้วก็เหนื่อย เสียงหอบเนาะน่าจะได้ยินเสียงหอบ เดี๋ยวเรามาดูเด็กๆกันนะ ว่าวิธีการจับกบของเขาจะประมาณไหน เลี้ยงกบ โอ้ นั่นจอกแหน ป่านนั้นเราก็ไปหาตั้งไกลนี่ หาไม่เจอหาไม่มี ถ้ารู้ว่ามีมาขอแล้วนี่
นี่เชฟเอาอันนี้ล่าง
โอ้โห เอาคุณครูทำไมมีแต่ผักตบอ่ะ ต้องใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
เชฟ
มันมันมันแบบว่ามันขยายพันธุ์
พี่จอน
เอามาใส่นิดเดียวแล้วทีนี้มันขยายพันธุ์มันเยอะ
ความมันลอยครับ
คุณครูลงกบกี่ตัวคะเนี่ย ได้ยินไหมคะ ลงกบไปกี่ตัวคะเนี่ย
ฮะ
ลงกบกี่ตัวคะ
ลงกบเจ็ดร้อยตัว
เจ็ดร้อยตัว จับไปบ้างหรือยัง
จับไปแล้วครั้งหนึ่ง จับไปเจ็ดตัว เจ็ดตัวกิโลหนึ่งพอดี
เจ็ดตัวกิโลหนึ่งแล้วเอาไปทำอะไรคะไปขายหรือว่าไปกิน หรือว่าให้เด็กนักเรียน
เอาขายขาย
ขาย
เอ่อขายให้เขาเอาไปกินไปผัดเผ็ดกบกิน
อ่าช่วงนี้กิโลเท่าไหร่ จอกแหนนั่นเป็นอะไร เป็นกบเหมือนกันไหม โอ้กระชังเลี้ยงปลา กระชังเลี้ยงปลา ไหนปลาไม่เห็นมีปลาเลย หายหมดเลย เออ โอ้ไม่ใช่จะได้ลอยน้ำไปดูปลาบอกแบบนี้ เจอไหมน่ะ กระชังปลาน่ะ
เอาเชฟอันนี้ไปล่าง
อยากได้สาหร่ายอ่ะ อยากได้สาหร่ายกับแหนจอกแหน
เอาผักตบขึ้นมาว่ะ
อ้าว
ขึ้นมา
ให้ดูเลยนะคะ วิธีการจับกบของเด็กนักเรียน <laughs> จะหากบเจอกันไหมเนี่ยผักตบเต็มไปหมดเลยเต็มกระชังแน่น
เบาๆเบาๆ
แน่นเอียดเลย
ไอ้บอสถือไอ้ปิ้นไอ้
อ่ะ
มึงไอ้บอสถือ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไหนไหนตัวใหญ่ไหม
ตั้งจะหาตัวใหญ่ๆนะ
ไหน
โอ
เออเอาใส่เอาใส่นั่นล่ะ
้สนุกสนานเลย
ไหนที่ใส่
ไม่ปานิน
เอาใส่ว่ามันอยู่ตรงไหน
ไหนอะยายยังไม่เห็นกบเลยไหนกบ
ตะวัน ไหนอยู่ตรงไหน
นั่นไงได้แล้ว ภาพใหญ่
อุ้ยไหนตัวใหญ่ไหมลูก
แล้ว
โอ้
เฮ้ย โยนได้
อุ้ย
เออใส่ใส่นั่นอ่ะ
แค่นี้ได้ไหมครับ
ตรงนี้ทำอะไรกัน
ก็ดูหายหมดเลย
เอาเอาเอาไว้เอาไว้ให้ป้านะตัวไอ้สาลายน่ะเดี๋ยวป้าจะเอาไปใส่กระชังป้าขอ
มาเว้ยพอก่อน
คุณครูคะคุณครูปลาตัวใหญ่ค่ะ
นะครับ วางไว้ตรงนี้แหละ
ไอ้กดลงไอ้กดลง
เออ
ใส่ลงนี่
เอาใส่ลงไป
เอาไม่ปิน เดียวดิ
แม่พูดแทนไทยพูดเพราะๆครับ
อ้าว ไหนยกสิยกสิโอ้ยอย่าใส่เยอะว่ะลูกอย่าใส่เยอะแล้วเอาไปทิ้งไหน เอาไปทิ้งไหนเอาไปทิ้งไหน เอาอย่าใส่เยอะ เห็นไหมไม่ไหวเลยเห็นไหม
ไอ้แก้มคนเดียวเลย
เห็นไหม
เออโอ๊ย
อ้าวอ้าว
โอ๊ย รู้เขายังชั่ว ใจมาช่วยยกหน่อยไอ้ใจ คุณครับปลาดิ้นครับ ปลามันหาทางออก
ปลาด้วย นายกบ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 นี่
อากาย
โอ้โหเจ็ดตัวกิโลหนึ่ง วัน
จับได้ตั้งสามตัวเมื่อกี้หลุด
วันนี้แหละจะได้กินเก็บกบ
ไหนไหนเอาขึ้นมาดูหน่อยสิ
ดอกผักตบก็สวยเนาะ
หนู เอาออกเอาออกมันมันพยุงไอ้นั้น เอาออกที่หนูห้อยน่ะเอามานี่
มันไม่โต อืมไม่ค่อยโตนะ
มันไม่ใช่หน้ามัน
นู่นกี่บ้านไตร
เออเอามา
กี่บ้านไตรกี่บ้านไตร
มันอยู่ไหน
ปลาอะไรปลานิลตัว
อ่านี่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 อ้าว นี่ถ่ายรูปอันนี้ แม่คุณครู
กิโลกว่า
ปีน
กบไม่โตอ่ะ
ปีนคุณครู
กบไม่โตจริงๆอ่ะ
ให้พูดคำหยาบนะคะ เจอเจอมาดีไหม เสียดายได้ตั้งสามตัวเมื่อกี้
ตอนที่ปิ่นทำหลุดมันก็ขึ้น มานี่อ้ำเอามานี่อ้ำ
ผักสีเจริญนะพี่
แม่มันจะหลุดเฉยๆได้ได้
ความได้ไหมครับ
ไหนปลาล่ะ
ไหน เอามาใส่หน่อย
ต้องเอาไปอ้ำเอาไปใส่ให้ด้วยแบบอ้ำ ปลาดุก
เนี่ยนี่หยิบหยิบขึ้นมา
มีกบด้วยอ่ะ รู้สึกมาดิ
โยนขึ้นบกเลย
ใส่ดิ
โยนมาไกลๆเลย
เล่น
เป็นอะไร
จับของมือ วัด
สนุกสนานกันใหญ่เลย
เอาน้อยๆพอนะเหนื่อย
อ่ะคนจับกบก็จับกบคนเก็บผักก็เก็บผักผักตบ
มีดอกไม้ด้วย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวมาเอาไปแล้วหนัดแล้วว่ะ ถ้าเป็น
เออไม่ต้องใส่เยอะหรอกแค่นั้นแหละลูก
ไอเชฟครับ
โอ้ได้เยอะแล้วอ่ะ โอ้กี่โลแล้วเนี่ยสามโลแล้วสามโลสี่โลแล้ว
เอามามาผักตบให้คุณครูลูก
เออ
เลี้ยงกบยาย
ตัวยังใหญ่อะ
มาผักตบให้คุณครู
เยี่ยมมัดก่อน
ได้ไหมลูกได้ไหม
เอาเอาที่ใส่มือดิ
ไปเอาที่ใส่มาเลย นี่ที่ใส่โยนขึ้นฝั่งมา โยนไม่ได้พี่มันเป็นกระมัง
กระชังพังหมดแล้วทำดีๆ
โอ้ยร้อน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 กลับดีกว่า นุ
นู
โอ้นุ
ปลานี้ปลานี้ไม่ได้เลี้ยงหรอกยายนี่ปลามันเข้ามาเอง
บอ
ปลาเลี้ยงเป็นปลาดุก
อืม
แต่ปลานี้เป็นปลาในสระ
โอ้ลาปากงั้น
โยนมาโยนมา
อู้ปลาดุกตัวใหญ่เลย
โยนมาโยนมา
เก่งเนาะจับเป็นอ่ะ
เขาจับได้สักตัว
มันจะโดนนะสิลูก
เป็นโยนมาโยนไปฝั่งนั้น
เออเก่งว่ะ เก่งอ่ะ น้องๆนักเรียนจับปลาจับปลาดุก
อ้วนตึ๊บเลย
จับกบ
อะไรปลาดุกไม่พี่จับเอง
ที่นี่โรงเรียนบ้านทับทัน ตำบลทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เย็บเย็บเย็บ
สนุกสนานกันเลย มีทีมเก็บผักตบไปทิ้งด้วย <laughs> นี่เนี่ยทีมเก็บผักตบไปทิ้ง
ปินจับได้ไหมปินโยนมา
อีกฝั่งก็จะเป็นกระชังกบอีกฝั่งก็จะเป็นกระชังปลา นะ เลี้ยงในสระ โอเคนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันแค่นี้พออากาศร้อนมากๆเลย นะบ๊ายบาย
เจ้าคนตักน้ำมาใส่เลย
มีปินมีไหม
แล้วแล้วแล้วแกล้งพวกมัน จะให้พวกมันไปนู่นก่อนแล้วเราก็จะไปบอกว่าพวกเราจะไปเยี่ยมพี่
รับรับ